ตำบลต้นแบบนะครับเป็นตำบลในการเข้าร่วมประกวดเชิญท่านศิวพรช่วยสวัสดิ์
นะคะแล้วก็ต้องขออนุญาตนำเรียนว่าตำบลหัวนาก็เป็นความภาคภูมิใจของผู้นำของคนในพื้นที่ แล้วก็เกิดจากการร่วมนะคะมานำเสนอให้ท่านคณะกรรมการได้รับทราบเป็นธรรมชาติให้มากที่สุดนะคะ เอ่อเพียงแต่ว่าเราใจ นะคะเพียงแต่รักษาระยะเวลาตามกรอบที่เขาให้ นำเสนอนะคะผลการปฏิบัติงานนำเสนอภาพเป็นจากสิ่งที่ตัวเองทำแล้วก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะคะทุกอย่างก็ได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลดีเลิศนะคะทุกอย่างอยู่ที่ผลดำเนินการดีค่ะขอให้โชคดีนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนอง ระดับจังหวัด
ครับต้นแบบในการขับเคลื่อนในเรื่องของโครงการตรงนี้นะครับซึ่งจุดเด่นนะครับแล้วก็เป็นการแปรรูปผลิตภัณฑ์นะครับแปรรูปรางวัลนะครับได้รับรางวัลชุมชนปลอดขยะนะครับการจัดการขยะต้นทาง
ค่ะเห็นไหมคะ
ครับผม
เด่นนะคะสามารถที่นำความโดดเด่นนี้นำความเป็นผู้คณะกรรมการทุกท่านเพื่อนำไปปรับแล้วก็ต่อยอดการดำเนินงานเพื่อที่จะนำไปสู่ชุมชนค่ะ
ทุกท่านนะคะได้รับชมวิดีทัศน์ภาพรวมการขับเคลื่อนกิจกรรมของ
หนึ่งในคณะด้วยค่ะเกิดธรรมชาติ
ของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดหนองบัวลำภู
ด้านนั้นก็เป็นเพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร
จัดตั้งผู้นำการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเพื่อ
มีทั้งการปลูกผักช่วยสอนชาวบ้านให้ทำปุ๋ยไว้ใช้เองมีทั้ง
เขาก็ทำให้แตกต่างไป แล้ว
ครับ
ปุ๋ย
อย่างนี้บ้านของ
ทางคณะกรรมการ
ชีวภาพนะ
เราก็จะ
ถือได้
ที่
ต้องสะอาดมากเลยนะคะพี่เตยค่ะพี่เตย
ทำมาจาก มาตั้งขายแค่ในประเทศอย่างเดียวนะจำหน่ายออกนอกประเทศด้วยนะแค่นี้นะเลยนะ
โอ้โห ร้อยแปดสิบคนเลยเหรอคะ
กลุ่มเป้าหมายของเรา แปดสิบ คนแรกนะครับ จะเป็นการ ให้ยืมไก่ ซึ่งมีไก่ไก่นะครับ คือต้องทำ โครงการที่ใช้งบประมาณ มากพอสมควรนะครับ
ทำอาหารหรือทำอาหารที่ปลอดสารแค่โครงการเดียวครับ เพราะอสม ดูแล
สิ่งเหล่านี้ก็คือผักมีการตกแต่งหน้าบ้าน แล้วก็มีสุขภาพที่ดีของพวกเราก็ถือว่าดังที่ท่านเห็นของที่เราเราทำได้ แล้วขยะที่ทุกคนบอกว่าอย่างเศษอาหารใครๆก็รังเกียจตัวนี้ก็ถือว่าที่เราก็ถือว่าจังหวัดหนองบัวลำภูของเราขับเคลื่อนเกษตรอินทรีย์
ชัดเจนแล้วก็เป็นตัวของตัวเองคือตอนแรกไม่อยากบอกแต่ต้นเพราะว่าเดี๋ยวจะกดดันนะคะเพราะว่าถ้ายิ่งเราเป็นตัวของตัวเองเนี่ยท่านกรรมการบางท่านก็จะบอกมาเองว่าเฮ้ยเห็นแนวคิดนะคะมันจะผ่านทางตอนนี้ล่ะคือตอนนี้เราทำละจากนี้ไปเราต้องเชื่อมโยงนะคะเชื่อมโยงทุกภาคส่วนคำถามที่เชื่อมโยงได้อย่างไร ถูกไหมคะทางกายภาพเห็นละนะคะหน้าบ้าน ถูกไหมคะนะคะว่าอยู่ได้อย่างไรถึงทำให้ชุมชนนี้มีความสุขได้ นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบสองรายแล้ว
ด้านหน้าศูนย์การเรียนรู้นะครับ